ครับวันนี้จะมาในหัวข้อนะเกิดปัญหาอีกแล้วนะครับสำหรับ LTAX เวอร์ชัน4นะ กับ ปัญหาข้อมูลป้ายนะครับ มาดูกัน นะ จากข้อมูลนะครับข้อมูลป้ายจะมีอยู่517รายการนะครับแล้วก็ไปดูทะเบียนป้ายนะก็จะมี517เหมือนกันนะครับ อันนี้โอนปีภาษีมาแล้วนะครับ เปิดดูข้อมูลเนาะเดี๋ยวผมจะดูข้อมูลของ บริษัทที่เป็นเอกชนกันแล้วกันนะครับ เงินเทอร์โบนะเงินตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราเปิดมาดูนะ มันจะไม่มีลักษณะประเภทป้ายให้ นะ แต่ถ้าเราเลือกนะถ้าเรามาปรับนะครับถ้าเรามาปรับ เอาบันทึกนะเมื่อกี้517นะครับแล้วบันทึกนะ โทษที และอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูข้อมูลของบริษัทเงินเทอร์โบด้วยนะ เดี๋ยวเปิดบริษัทเงินเทอร์โบขึ้นมาหน่อย ปัญหาอีกหนึ่งก็คือ ของเงินเทอร์โบเนี่ย ข้อมูลป้ายจะไม่ขึ้นเลย แต่ตรงนี้ขึ้น แต่ข้อมูลป้ายตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมคือ โปรแกรมกรมเนี่ยนะทำไมต้องเขียนให้มันมาเป็นอย่างนั้นนะ เขาลืมหรือว่าเขาไม่สนใจหรืออะไรยังไงนะครับแต่ทำให้มันมีปัญหาแล้วกัน นะครับ โอเคพอไม่ได้อย่างนี้เนาะ พอเราจะบันทึกพอท่านบันทึกตรงนี้นะถูกนะ บันทึกนะครับ พอกลับมาดูตรงนี้กด refresh ใหม่นะ จะเพิ่มข้อมูลป้ายจะมาเพิ่มอยู่ตรงนี้ แต่นะครับเรากด refresh ตรงนี้นะจากคำว่า517นะครับจะเป็น516ก็พูดง่ายๆว่าถ้าท่านไปปรับตรงนี้จะหาย ถ้าปรับให้มันถูกตรงนี้จะหายหมด เอาอีกอันนึงก็ได้เอาอีกอันนึงก็ได้ นะครับ เงินเทอร์โบ เอาอีกอันนึงเนาะนี่หายไปแล้วนะ เอาอีกนึงนะครับสมมุติ ไปปรับ บันทึก นี้ พอบันทึกมาอันนี้เงินเทอร์โบจะต้องโผล่ขึ้นมา2ป้าย นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะหายไป เป็น515นะถ้าเป็นปกแบบนี้ มีผู้ควบคุมถามมานะครับ ทำยังไงดีอาจารย์ผมก็ไปดูไปหาวิธีการมาแล้วถ้าทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมไปแก้แล้วเนี่ยมันจะแก้ไงแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าแก้ไง นะครับจากนั้นท่านต้องส่งมาให้ผมแก้ให้นะครับในฐานข้อมูล ผมไม่บอก <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายเลยว่าพอแก้เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนะครับหลังจากที่แก้ไขแล้วเนาะอันนี้มี517รายการเหมือนเดิมนะครับ อันนี้517เหมือนกันนะครับแล้วเปิดดูข้อมูลนะ เงินเทอร์โบตรงไหน เงิน โอเค เงินเทอร์โบนะครับยังอยู่นะ คลิกไปดูอีกทีนะครับอันนี้ก็ข้อมูลมาครบนะครับ อันอื่นล่ะ อันนี้ก็ถูกต้อง โอเคเสร็จแล้ว ตรงนี้มีป้ายเท่าไหร่ก็ต้องโชว์ให้ครบ นะครับเห็นไหมมี9ป้ายก็ครบทั้ง9ป้าย นะ คือโปรแกรมเวอร์ชัน4ใช้ได้ดีอยู่ครับแต่มีบางอันที่เขาเขียนไว้แล้วทำให้มีปัญหาหลายๆจุดเหมือนกันหลายๆจุดเหมือนกัน นะครับแต่ต้องเป็นคนที่เข้าใจในฐานข้อมูลในการจัดการให้ท่าน นะ โอเค ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ก็ทักมาแล้วกันนะครับจะดูให้จะจัดการให้นะครับ นะจะจัดการให้ ไม่คิดค่าใช้จ่าย นะถ้าสนใจนะครับอยากมีทีมที่ปรึกษานะครับแล้วก็คอยดูแลท่านผมแนะนำให้ใช้ตอนนี้ออนไลน์เราจะใช้ตัวไหนดี แนะนำว่าตอนนี้คือใช้ทั้ง2ระบบ นะแต่จะให้มาคีย์แล้วเราจะคีย์ตรงไหนนะครับ ช่วงนี้ให้บันทึกใน LTAX เวอร์ชัน4 ก่อนนะ LTAX เวอร์ชัน4 ให้อัปเดตให้ใช้ได้ปกติเหมือนเดิมก่อนเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปปรับปรุงใน LTAX ออนไลน์ด้วย แต่วิธีการปรับปรุงเนี่ย เราจะมานั่งคีย์ทั้ง2ระบบนี้ไม่น่าจะเป็นทางออกใช่ ฉะนั้นทางทีมงานก็เลยออกแบบก็คือจะมีบอท ที่จะนำเข้าจาก LTAX เวอร์ชัน4เนี่ยไป LTAX ออนไลน์ให้อัตโนมัติ นะครับ มีการ ใน LTAX 4 มีการแก้ไขข้อมูลอะไรไงก็จะไปปรับใน LTAX ออนไลน์ด้วย ถามหลายๆท่านผู้ใช้งานหลายๆคนเขาบอก LTAX ออนไลน์ยังมีปัญหาหลายจุด ยังไม่นิ่ง แต่ถ้าไม่ทำ ก็ไม่ได้คะแนนจะไม่ขึ้น นะครับฉะนั้นก็คือช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนผ่าน อีกสักพักก็คงจะพัฒนาแล้วก็ใช้งานได้ นะครับได้ปกตินะแต่ช่วงนี้ก็คือเราทำอย่างไรให้เรารอด นะฮะจากสำหรับจัดเก็บนะ อันนี้คือคำแนะนำนะครับ สนใจ นะอยากจะเข้าฝึกอบรมแล้วได้เทคนิคดีๆเมื่อกี้ผมใช้โปรแกรม เสริมนะครับในการที่จะ ในการช่วยในการแก้ไขข้อมูลนะท่านไปดูถ้าท่านเจอปัญหาเนี้ย ทักมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ นะโอเค ช่วงนี้ก็มีอบรมอยู่ทั้งหมดเหลืออยู่3รุ่นนะ อาจจะเต็มหมดแล้วก็ได้นะครับอาจจะเหลือเฉพาะรุ่น4นะรุ่นเหลือไม่กี่ท่านนะครับ ดังนั้นก็รีบจองไม่น่าจะทันแล้วล่ะนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า สำหรับปี67เนี่ยจะได้จัด อะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พวกนี้นะ เนาะท่านจะได้รับสิทธิมากมายนะครับก็ไม่ใช่ว่าปีไหนปีไหนก็ไม่เคยมาอบรมเลยหรืออะไรพวกนี้ก็อาจารย์ช่วยหน่อยอาจารย์ช่วยหน่อยอยู่นั่นน่ะ มันก็โอเคก็พอช่วยได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าท่านเคยไปอบรมกับใครวิทยากรทีมไหนให้เขาแก้ให้ เขาช่วยหน่อยถ้าเขาแก้ไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปเอาไว้ฮะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเป็น ไม่ต้องไปเรียนด้วยนะครับ ถ้าเขาแก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้ แค่นั้นเอง ฝีมือไม่ถึงก็ไม่ต้องอะครับ นะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ